เกลือกับลา กาลครั้งหนึ่ง พ่อค้าเกลือบรรทุกกระสอบเกลือจำนวนมากไว้บนหลังลา เพื่อนำไปขายในเมือง ระหว่างทางเข้าเมืองมีลำธารสายหนึ่งกั้นอยู่ พ่อค้าจึงจูงลาข้ามไป ขณะข้ามลำธาร ลาก้าวพลาดล้มลงไปในน้ำ เมื่อลาลุกขึ้นก็รู้สึกว่าของที่อยู่บนหลังมีน้ำหนักเบาลงมาก เพราะเกลือส่วนใหญ่ละลายไปกับสายน้ำ หลังจากนั้นคราวใดที่ลาต้องข้ามลำธาร ลาก็แกล้งล้มเพื่อให้ของบนหลังเบาลง ลาทำแบบนี้อยู่หลายครั้งจนพ่อค้ารู้ว่าลาตัวนี้มีนิสัยเจ้าเล่ห์ หลังจากนั้นพ่อค้าลาอยากจะแก้นิสัยลาจึงนำนุ่นมาใส่กระสอบแทนเกลือ เมื่อลาแกล้งล้มลงในลำธาร นุ่นจึงดูดซับน้ำเอาไว้ ทำให้ลาต้องแบกกระสอบที่หนักมากกว่าเดิม หลังจากนั้นเป็นต้นมา ลาก็ไม่กล้าใช้กลอุบายใดๆอีกเลย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าผู้ที่คิดหลอกลวงผู้อื่นย่อมได้รับผลร้ายในที่สุด อื้อหือพ่อค้าเกลือกับลา